กราบสวัสดีท่านผู้ชมสุดที่เลิฟสุดที่รักด้วยนะคะคุณแม่จ๋ากราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะจ๊ะพบกับไอ้กบอีกแล้วนะคะคุณแม่จ๋ากับช่องไอ้กบสล็อตนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเจอกันทุกวันเวลา 16:45 น.นะจ๊ะคุณแม่จ๋าเจอกันทุกๆวันนะคะคุณแม่จ๋าเวลาเดิมนะจ๊ะคุณแม่จ๋า พบกับไอ้กบอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ไอ้กบจะมาเล่นเกมวิธีไม่ใช่วิธีแห่งเรนสาวทำให้ทุกคนได้ดูกันนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าสาวทำจะใจดีกับไอ้กบหรือเปล่าสาวทำจะปังกับไอ้กบหรือเปล่าสาวทำสุดเซ็กซี่จะใจดีกับเราหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ ทุนอยู่ที่วันนี้ฉันมีทุนอยู่ที่644 บาทมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะคะคุณแม่จ๋ามา bet สัก10 บาท auto สัก10 auto สัก30 50ไปเลย50 auto มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนอะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะคะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ไอ้กบสล็อตด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าฝากเป็นกำลังใจให้ไอ้กบสล็อตคนนี้ด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าฝากเป็นกำลังใจให้ไอ้กบสล็อตคนนี้ด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา ลุ้นกันต่อเลยนะจ๊ะว่าฉันจะแตกปังขนาดไหนกับสาวทำนะจ๊ะเมื่อวานเล่นวิธีแห่งกิเรนนะจ๊ะคุณแม่จ๋าก็คือแตกปังแตกช่ำเหลือเกิน free game ก็คือช่ำสุดๆไปเลยนะจ๊ะวันนี้มาดูกันสิว่าสาวทำจะใจดีกับเราหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ตอนนี้สาวทำยังไม่ใจดีกับเรานะจ๊ะคุณแม่จ๋า โคตรสุดโคตรปังจะแตกได้เท่าไหร่กับรอบนี้โอ้โหได้36 บาทมาแล้วจ้ะ มา คลิปนี้นะจะสร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะคะเด็กคนไหนที่ต่ำกว่า18 ปีไอ้กบไม่แนะนำให้ทำตามนะคะคุณแม่จ๋าดูเพื่อความสนุกความบันเทิงได้นะคะคุณแม่จ๋าแต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะคุณแม่จ๋าไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะคุณแม่จ๋าน้องๆหนูๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นเหมือนไอ้กบไอ้กบยังไม่แนะนำให้ทำตามนะคะคุณแม่จ๋า มา ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ๋าคลิปนี้นะคะสร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะคะเด็กคนไหนที่ต่ำกว่า18ปีไอ้กบไม่แนะนำ ให้ทำตามนะจ๊ะคุณแม่จ๋าไอ้กบไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะคุณแม่จ๋าดูเพื่อความสนุกความบันเทิงได้นะคะคุณแม่จ๋าแต่ยังไม่แนะนำให้ทำตามนะคะคุณแม่จ๋า รู้สึกงงๆกับตัวเองอยู่นะแม่ เมื่อกี้ก็พูดแล้ววันนี้เมื่อกี้ก็พูดแล้วยังพูดอีกรอบหนึ่งก็ยังงงกับตัวเองอยู่ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเงินรางวัลก้อนโตดิฉันแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าได้เงินรางวัลก้อนโตอยู่ที่254 บาท.50 สตางค์รู้สึกเบอร์ขออภัยท่านผู้ชมด้วยจ้ะขอพูดใหม่นะคุณแม่จ๋าขอฝากช่องใหม่รู้สึกงงกับตัวเอง มาก ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะคะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบสล็อตด้วยนะจ๊ะหรือว่าพูดแล้ววะจำไม่ได้อ่ะแม่จำไม่ได้จริงๆนะ อันนี้จำไม่ได้จริงๆนะจ๊ะคุณแม่จ๋าว่าจะ พูดแล้วหรือยัง ตอนนี้ก็กำลังงงๆอยู่นะคุณแม่จ๋า งงสุดๆเลยจ้ะ ได้ 1,512 บาทแล้วโคตรสุดโคตรปังไปเลยจ้ะแม่คูณ9อีกแล้วจ้ะ มาคูณ10แล้วจะแตกปังขนาดไหนโอ้โหตอนนี้ก็คือเน็ตช้าสุดๆกันเลยจ้ะได้240 บาทมาเงินรางวัลก้อนโตมาแน่นอนค่ะเงินรางวัลเมกะต้องมาแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าขนาดนี้ละ มาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัล super mega ดิฉันจะได้เท่าไหร่มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ เงินรางวัล super mega ฉันจะได้เท่าไหร่มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ ได้ 2,457 บาท.50 สตางค์นะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าแตกแบบปังๆจำๆให้ฉันได้หรือเปล่า540 บาทก็สุด48 บาทมา เงินรางวัลก้อนโตดิฉันมาอีกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าโคตรสุดโคตรปังไปเลยจ้ะ โอ้โหเงินรางวัลเมกาฉันมาอีกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าโคตรสุดโคตรปังมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังขนาดไหนนะคะคุณแม่จ๋ากับเงินรางวัล super mega นะคุณแม่จ๋า ได้598 บาทนะคุณแม่จ๋าโคตรสุดโคตรปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันต่อว่าฉันจะแตกปังขนาดไหนอะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ โอ้โห45 บาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋ามา ลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ ได้เงินรางวัลก้อนโตอยู่ที่207 บาทนะครับก็คือปังสุดๆไปเลยจ้ะมาลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ้ะลุ้นกันต่อว่าฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนนะครับมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ้ะ มา ฉันจะแตกปังหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ อีก3รอบสุดท้ายจะแตกปังๆซ้ำๆหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า50 บาทแล้วมาคูณ3แล้วมา มาคูณ4แล้วมาได้84 บาทโคตรสุด ก็คืออย่างดีนะแม่ที่ยังได้ อย่างดีเด้อ โอ้โหโคตรสุดโคตรปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋า โคตรสุดโคตรปังไปเลยจ้ะ ทุนหลักร้อยแตกไปแล้ว 4,100 สักกะ63 บาทขอเอาไปท่านผู้ชมได้จ้ะวันนี้เบอร์นิดนึงขอเอาไปท่านผู้ชมได้จ้ะมาขอ bet สัก10โอ้ย bet สัก50 บาทไปเลยจ้ะไหม50 บาท auto สัก10 auto มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกจำขนาดไหนกับรอบนี้นะคะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่ตามมา free game หรือเปล่า free game หรือเปล่าขอ free game ได้หรือเปล่า free game จะมาหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ free game จะมาหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ายังไม่มา เสียดายสุดๆแม่ เมื่อกี้คิดว่าจะ free game จะมาแล้วนะก็ยังดีได้100 บาทคูณ3มา หารอบสุดท้ายหารอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนนะคะ มาลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ จะปังหรือเปล่า จะปังหรือจะพังแต่ตอนนี้ปังมากๆก็ยังไม่เสียตังค์ก็คือได้เงินแบบช่ำๆไปเลยจ้ะคุณแม่จ้ะ คนไหนสนใจอยากเล่นเกมเหมือนไอ้กบก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ้ะใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ้ะ มีเกมมากมายหลากหลายชนิดให้ทุกคนได้ลองเล่นกันนะจ๊ะคุณแม่จ้ะ ถ้าใครสนใจก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะไอ้กบปักหมุดไว้ให้ทุกคนแล้วนะจ๊ะคุณแม่ มาลุ้นกันต่อว่าไอ้กบจะได้เท่าไหร่โอ้โห 1,800 ก็คือฉ่ำสุดๆ 1,800 นั่นเองค่ะ เงินรางวัลก้อนโตดิฉันมาแล้วจ้ะคุณแม่จ้ะโคตรสุดโคตรปังไปเลยจ้ะ เงินรางวัลเมกาแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ้ะโคตรสุด ได้เงินรางวัลเมกาอยู่ที่ 2,330 บาทโคตรสุดโคตรปังไปเลยจ้ะมาขออีกสักรอบหนึ่งสิว่าฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมา ขออีกสักรอบ10 auto มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๊ะ จะ free game เลยเปล่า free game ให้ฉันหน่อยโอ้โหมันผ่านไปแล้วแม่ ไม่ free game ให้ฉันเลย ไม่ฟรีเกมอ่ะมาขออีกสักรอบหนึ่ง มาจริงๆค่ะในที่สุดก็มานะจ๊ะคุณแม่จ้ะ โอ้โหโคตรสุดไปเลยจ้ะคุณแม่จ้ะได้20 บาทมา โคตรสุดโคตรปังได้หมุนฟรี10 รอบมาคุณแม่จ้ะหมุนฟรี10 รอบโคตรสุดโคตรปังไปเลยจ้ะมาลุ้นกันสิว่าหมุนฟรี10 รอบนี้ฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่จ้ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ้ะ ได้120 บาทนะจ๊ะคุณแม่จ้ะมาลุ้นกันเลยดิว่าฉันจะแตกปักแตกจับขนาดไหนนะจ๊ะ มา ลุ้นกันต่อว่าฉันจะแตกเท่าไหร่160 บาทแตกแล้วมา200 บาทแตกแล้วมา120 บาทแตกแล้วมาคูณ14มาแต่โคตรจำโคตรปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ้ะ7 รอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่า7 รอบนี้ฉันจะแตกปังขนาดไหนมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ้ะ มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา ได้เงินรางวัลรวมอยู่ที่เท่าไหร่ 1,310 บาทก็คือปังสุดๆเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า โคตรปังโคตรฉ่ำไปเลยนะคะ คุณหลักร้อยแตกเกือบหมื่นนะแตก 8,035 บาทจุด50 สตางค์ก็คือปังสุดๆไปเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าคลิปนี้ไอ้กบขอลาไปก่อนนี่ค่ะดีกว่านะคะคุณแม่จ๋ารู้สึกว่าวันนี้เบลอสุดๆไปเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะคะกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบสล็อตด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าฝากเป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะคะคุณแม่จ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ